ย อันนี้จากพี่ตุ๊
เป็นคนที่ช้าตลอดเลยนะคนอื่นพร้อมกูนั่งรออยู่บนรถแล้ววันนี้
ลี่ล่าลี่ล่า
แมนเลี่ยที่หายเลย
เอาคุณต้องแกะช่วยผมหน่อยสิ
ก็แกะไปแล้วก็เอากองตัวนั้นมาแกะถ้างั้นสลับที่นั่งกันไป
ไม่นั่งนี่แหละ
สลับไป แกะช้าแล้วก็ลีลา อ๋อเมื่อกี้
กินดู กินดู กินดู
จากบ้านไหน
กินดู
เอา อันนี้
มึงได้ไงล่ะ
อ๋อของคุณ
พูดเพราะหน่อยสิ แล้วก็ช็อกโกแลตป้อนให้น้องไปกินด้วยนะต้องป้อนไหมเนี่ยพี่เขาบอกป้อนเนี่ย
ค่ะ ไป
ป้อนไหมเนี่ย
ไปแล้วเหรอ
ดูเราเชื่อนะครับผม กรรไกรกับคัตเตอร์อยู่บนห้องครับปาล์มขี้เกียจเดินขึ้นไป
คุณบอกให้คุณเดินขึ้นไปกูก็เล่นนั่นแหละเนี่ยกองตั้งเยอะกูคนแบกเข้าคน